ครับ ก็พอจะเลยให้จักรนะครับ ก็ตอนนี้เป็นติดตั้งเสร็จแล้วนะฮะ ตอนนี้กำลังเคลื่อนที่ให้ดูนะครับก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ว่าเราจะเคลื่อนที่ให้ดูนะครับ นี่ครับโอ้เท่ดีครับไดโนเสาร์เลยครับสมส่วนเลยฮะ รอจี๊ด ก็คือไม่มีดินจะขุดนะฮะ จะขุดตรงไหนอ่ะ จะขุดให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะขุดหลุมฝังกบ นี่ครับ เดี๋ยววนให้ดูนะฮะ ก็ กำลังจะขุดละ เดี๋ยวสาธิตการขุดให้ดู นะครับเอาผานดันวางก่อน นะครับเก็บอาวุธให้เรียบร้อย นะครับ นี่ครับ โอเค ขาวาง ครับ นะครับโอเค ก็เดี๋ยวชี้ให้ดูนะฮะ ข้างในก็มีเหล็กกันโคลงนะครับ นี่ครับเหล็กยึด3จุดนี้ครับ4จุดนี้ครับทำให้ทุกอย่างมันมั่นคงนะครับ ครับไม่กระดกนะครับ ยึดตามนี้เลยฮะก็ ตอนทำงานก็ ถอดเก็บได้ง่ายนะครับ นี่ครับ ก็ไปขุดตรงโน้นแล้วไหมว่าอย่างนี้ไง ขุดไกลๆหน่อยให้ได้ระยะสวิงด้วยจะได้โชว์ระยะสวิง โอเค นะครับ นั่นแหละครับ รอบทำงานอยู่ที่ประมาณ 1,000 รอบนะฮะ ผมไปเปิดให้ดูนะครับ ก๊อฟดูจังหวะเอาถ้าจะให้มันลึกลงก็ตีนเป็ดลงอีกก็ได้นะ โอเค นี่ครับเดี๋ยวไปดูรอบการทำงานนะครับ ผมดีดมาที่ประมาณ 1,000 ถึง 1,100 รอบนะครับ ประมาณนี้จะเอาลงกว่านี้ก็ได้ครับไม่ใช่ปัญหาเอาไป 1,500 แล้ว เอาลงอีกก็ได้ครับ เอาลงไงวะ ได้ไหมรอบนี้ได้ไหมกำลังได้ไหมก๊อฟ กำลังได้อยู่นะ นะครับ รอบทำงานอยู่ที่800รอบ1,000 รอบนะครับ ยาวๆไปเอาให้ลึกนะก๊อฟขุดแนวลึก รอบไปแล้วเร่งรอบขึ้นอีกหน่อยไหม เอาอีกหน่อยนะ นี่ครับก็ดูตามความเหมาะสมได้ครับ ตอนนี้เร่งมาประมาณ 1,200 นะครับ ก็เพิ่มกำลังไฮดรอลิกขึ้นมานะครับ เนี่ย หยุดได้เลยนะครับ นี่ครับปั๊มไฮดรอลิกก็ทำงานไปนะฮะ เนี่ยปั๊มไฮดรอลิกของมันเองนะครับก็ทำงานแก๊กแก๊กแก๊กอยู่นะครับ